โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะเดียวซ่านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม PUBG นะครับ ก็กันช่องเงียบด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรลงแล้วนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะไปไหนก็ไม่ค่อยได้นะ ก็เลย อาจจะมา casting เกมสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เราก็อยู่ในเกม PUBG นะครับหรือว่า Player โดย Battleground นะครับ เราจะไม่เล่นในโหมด Sanhok นะครับ ลงไปคนเดียวนะ แต่ว่าเราจะลงมาในทีม 4นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยครับ โอเคครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว นะ แมปมันยังทำไมมันยังไม่โหลดต้นข้าวแบบอันนี้มันจะเป็นเซตๆอยู่เลย โอเคโหลดแล้วโหลดแล้ว นะเดี๋ยวเราจะมาลงไหนดี Bootcamp ไหม ตรงนี้เลยไหมฮะท่านผู้ชม ผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะท่านผู้ชมถ้า เล่นกากๆไป ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะมือใหม่ที่มาลง Bootcamp นะครับ เดี๋ยวจะเจอบาทาคนอื่นนะครับ ย่ำยีจนเราไม่เหลือที่ยืนใน Bootcamp เลยนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ นะ ผมก็ใหม่คนนึงอะ มาครับ เดี๋ยวเราจะ <laughs> ดูดิตรงนู้นมีคนนึงแล้วอ่ะมีคนนึงแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ เฮ้ย โอ้ยตรงนี้ก็มีคนนึง มีคนกลาง โอ้ โอ้ my god เฮ้ย ไม่อยู่ก็ได้ไปนู่นดีกว่า เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่เสียหายเลยนี่ถ้าเรา เขาเรียกว่า วัดเอากดผิดกดเก็บ ครับไปครับ เขาแบบยิงกันละนาวแล้ว อุ้ย เอาบางสิ่งบางอย่างนี่เขาน่าละนาวแล้วครับ อุ้ย อุ้ยงามไส้แล้วท่านผู้ชม โอ้โหลุม3ตัว ผมว่าผมไม่น่ารอดอะ <laughs> แต่ว่า งามไส้ละลืมเปลี่ยนโหมดเป็น โอ้ยเราปรับมาเป็นโหมดเดิมอ่ะก็คือ1 รุม 4อ่ะ โอ้ คราวนี้ผมจะแบบไปลงที่อื่นๆไกลๆเลย เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านขณะนี้เรากำลังทำการ พาท่านผู้โดยสาร ลงไปยังแมปแซนฮอกนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม เฮีย เฮ้ยก่อนทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้กูรอดกันเถอะ นะ โอ้ยแมปเอ้ยบอกแมป <laughs> ในบรรลุอีกแล้ว โอ้อะไรยิงจังวะ ขอให้ ไปนาน ชื่อเมืองอะไรวะไปนานเหรอ ไปนาน มีแค่2คนใช่ไหม สะ มันลงเฮียอะไรกันเยอะแยะวะ เฮ้ย มึงลงไหนกันแน่ ลงบนหลังคาแม่งเลย เป็นเลย เฮ้ยติดคือ เข้าบ้านก่อน เข้าบ้าน เก็บของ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 เป็นอะไรอะทำไมลากไม่ค่อยมา กลัวกลัวกลัว กดเลิก <laughs> ผมเมื่อกี้ผมเงียบไปไม่ได้คุยเลย กดอุ๊ยอุ๊ยเหี้ย โอ้โหเงา ตกใจหมดเลย โอ้โหแม่งทำสมจริงเกินเกม โอ้ยใจหายเลยแบบใจหายแวบเลยเมื่อกี้ กระเป๋าอะไรไม่มีนี่หว่าไม่มีแล้ว เฮ้ย โอ้โหเกินเกิน เกินยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ยหุ่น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  กูไม่รู้จะกูจะตกใจอะไรดีแล้วกูตกใจหุ่นดีหรือไม่เนี่ย เฮ้ย แม็กหมดพอดี ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยคอนนิ่งๆดีโอ้เมาส์ เออ เฮ้ยมีเสียงมีเสียง คิด จะขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับยิงไม่โดนนะครับยิงไม่โดน อุ้ยยิงติดกู เฮ้ยประตู ไหนวะ กลัวมากกลัวมากตอนนี้ ลงมาอยู่ฝั่งนี้เลยอ่ะ อุ้ย หันมาเจอหน้ากันพอดีเลย ไหนดูดูโอ้ยเลือดมีอยู่หน่อยเดียว โอ้ตกใจหมดเลย เออตกใจหมดเลย โอ้ งั้นฉันขอลงไอ้ป่องนู้นแล้วกันนะ เมื่อกี้วนเล่นไป1 EA จำได้มีป่องนี่ไง ขอให้ป่องนั้นมันมีรูด้วยเถิด ว่าบางคนเขาก็จะ มึงสร้างอันนี้ลงกันแล้วเหรอ เกมยังไม่ทันเริ่มเลย อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไปเอาปืนมาจากไหนวะ เอ้ยเมื่อกี้จะต่อยมันซะหน่อยอ้าวยังถือนั้นอยู่เลย ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ตายเริ่มใหม่ครับ เอ้ยอ๋อ โคตรสุดอ่ะ อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้สงสัยแบบไม่โหลด มัวตื่นตะลึง โอ้ยลืมต้องโดด เอ้า กด F มากไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ลงช้าเลยไหมล่ะ แล้วเครื่องบินนู้นมันจะไปไหน ลงน้ำอ่ะ โอ้โห ระเบิด งั้นไปลงเมืองใหญ่นู่นเลยแล้วกัน ถ้ามันไปถึงนะ ดูดิเขายิงกันแล้วอ่ะ เรายังไม่ถึงพื้นเลย เฮ้ย ขี่รถมาว่ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> กูยังไม่ทันเล่นเลย ขี่รถทีเดียวชนกูปิวเลย ปิดท้ายด้วยอย่างนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่า ถ้าชอบใจ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยังแทบไม่ได้ยิงใครเลยนะ หวังว่า ข้างหน้าจะโชคดีกว่านี้ ใช่ <sighs> บ๊ายบายครับ